สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงช่วงของเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะแม่วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส ก็มีความคืบหน้ามาอัปเดตนิดนึงนะคะในดีลของ frenkie de jong นะ เมื่อคืนนี้ก็มีรายงานข่าวเข้ามานะคะว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะเพิ่มข้อเสนอนะคะสำหรับดีลของ frenkie de jong แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านยูโรยังไม่รวม add-on นะ แล้วก็มีความพยายามที่อยากจะปิดดีลนี้ให้ได้
Okay.
ก่อนวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนนี้ นี่แหละค่ะ ก็คืบหน้านิดนึงว่ากันว่าใกล้แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ลองมาไล่เรียงกันดูซิว่าดีลนักเตะที่มีข่าวกับแมนยูและยังคงต้องติดตามอยู่เรื่อยๆ ในช่วงนี้มีใครกันบ้างนะคะแน่นอนคนแรกนะคะ ไม่พ้น frenkie de jong นะคะ ที่บาซ่าปักป้ายขายแน่ๆ แต่ราคาเนี่ยอยู่ที่ 85 หรือ 86 ล้านยูโรนะไม่ลดไปกว่านี้แล้ว อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดก็อย่างที่รายงานค่ะว่าแมนยูพร้อมยื่นข้อเสนอใหม่อยู่ที่ 80 ล้านยูโรไม่รวม add-on นะ คนที่ 2 ค่ะยูเลียนทิมเบอร์ปราการหลังของอาแจกที่ตอนแรกก็มีใจให้กับเรานะ แต่พอเจอมนต์กฤษณากาลีของจานหลุยฟันเกาเข้าไปแล้วก็ถึงกับต้องร้องว่า กระผมสบายใจที่จะอยู่กับอาแจกต่อไป แต่สื่อเขาว่ากันว่ายังไงก็ยังให้จับตาดูไปก่อนเนาะก็ไม่รู้จะจับตาดูทำไม ถ้ามาประมาณนี้ก็คงไม่มาแล้วแหละ คนที่ 3 ค่ะลิซันโดมาติเนสเซนเตอร์แบ็กของอาแจกอีกเหมือนกันนะคะแมนยูสนใจเพราะว่า ทิมเบอร์เนี่ยบอกปัดมา แววว่าอาแจกเองก็ไม่ได้อยากขายเลยนะ ก็เลยปักป้ายค่าตัวของมาติเนสเอาไว้เนี่ยขยับราคาขึ้นมาสูงถึง 51 ล้านปอนด์ คนที่ 4 ค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งของอาแจกเหมือนกัน อันโตนี่ปีกตัวจี๊ดคนนี้แหละค่ะมีใจอยากมาแมนยูอาแจกเองก็ไม่อยากขายเหมือนกันนะคะ ก็เลยดีดค่าตัวมาไว้ที่ 69 ล้านปอนด์สำหรับแอนโทนีคนนี้นะคะมีข่าวว่าไม่มารายงานตัวฝึกซ้อมกับอาแจกในวันแรกของการเริ่มต้นนะก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะก็ทำเอาให้มโนไปว่าเอ้ยแก ประท้วงสโมหรือเปล่าประท้วงไหมอยากมาแมนยูดิแต่แล้วนะคะการมโนนี้ก็ต้องจบลงไปนะเพราะล่าสุดเมื่อคืนนี้มีรายงานเข้ามาเลยว่าเจ้าตัวนะคะได้กลับไปรายงานตัวฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะคนที่
Okay.
5 ค่ะ แดเนียล บาร์กมันนะคะผู้รักษาประตูจากวัตฟอร์ดนะซึ่งมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยสนใจติดต่อนะคะเพื่อต้องการที่จะให้มาเป็นมือ 2แทนดีนแฮนเดอร์สันนะคะซึ่งย้ายยืมตัวไปอยู่กับ Nottingham Forest สำหรับดีลนี้นะคะบัคมันเองเนี่ยก็โอเค say yes นะรับได้ที่จะต้องมาเป็นมือ 2 ที่แมนยูนะคะแล้วก็ บอกเลยว่าพร้อมมา แต่ว่าจะตกลงกันได้เมื่อไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันอีกที คนที่ 6 ค่ะ คริสเตียน อีเล็กเซนนะคะ คนนี้ก็เป็นนักเตะมิดฟิลด์ free agent ที่หลายๆสโมสรก็ให้ความสนใจนะคะ แต่ตอนนี้แคนดิเดตหนักๆเลยก็น่าจะเหลือแค่ 2 ทีมและก็คือแมนยูเรากับเบรนท์ฟอร์ดนะ ซึ่งข่าวว่าทางอีริกเซนเองเนี่ยก็กำลังคิดอย่างหนักหน่วงว่า เอ๋ย จะไปไหนดีนะ อ่ะก็ให้เวลาเขาคิดไปแล้วกัน แต่ถ้ามาแมนยูได้ก็จะดีมากเลยนะจ๊ะอีริกเซนจ๋ามาอีกข่าวนึงค่ะ พี่โดอีกแล้วนะ วันก่อนมีข่าวจะไปบาเยิร์นนะ เมื่อวานมีข่าวจะไปเชลซีอ่ะเอากับเขาสิ อันนี้ก็มีรายงานมานะคะ บอกว่า มีการพบปะกันระหว่างทอดโบลี่เจ้าของคนใหม่ของเชลซีนะคะ กับตัวแทนของพี่โดฮอร์เก้เมนเดสว่ากันว่าเชลซีเนี่ยก็กำลังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่ที่จะมาแทนโรเมโลลูกากูนะ แต่ทีนี้เนี่ยทาง Manchester Evening News เขาก็รายงานออกมานะคะว่า เอ้ยแหล่งข่าวอาวุโสของสโมสรแมนยูแล้วเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าคริสเตียโนเนี่ยนะมาได้มีไว้ขาย เราต้องการและคาดหวังอย่างเต็มที่ให้เขาอยู่กับเราในฤดูกาลหน้า นอกจากนี้นะคะอีริกเทนฮากเองผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ยืนยันว่าโรนัลโดเนี่ยอยู่ในแผนงานของเขานะ แต่ถึงแม้ว่าพี่โดจะอยู่ในแผนงานเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังต้องการเซ็นสัญญากับแนวรุกคนอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมก็ต้องเสริมทีมแหละจะไปหวังพึ่งพี่โดคนเดียวมันก็ไม่ได้ปะแต่แน่นอนค่ะว่าอีริกเทนฮากตอนนี้ก็กำลังกระตือรือร้นนะที่จะพยายามดันดิวของอันโตนี่เข้ามาก็ต้องมาดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง
Okay.
ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้สักนิดหนึ่งนะขอแสดงความยินดีกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยละกันนะคะที่เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาว เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือถ้าใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวก็แอด Line มาที่ @lady99 ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันกับเอได้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ